สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้อ้วนครับผม วันนี้เราอยู่กับ All Star Tower Defense อีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับรายการหนทางผ่านซัดที่ไหนกันแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับ challenge ที่เราพูดคุยกันใน stream เมื่อวานนะครับ ที่ว่าถ้าเกิดเราลงอีเวนต์ 24 ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้พลุทั้งหมดกี่อันนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะลงตั้งแต่ช่วงประมาณ 7 โมงนะครับถึงก่อนช่วงเวลาอัปโหลดคลิปนะครับนั่นก็คือประมาณสัก 3 หรือ 4 โมงเย็นเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้พลุทั้งหมดกี่อันนะครับแล้วก็กิจกรรมตัวเนี้ยเราต้องไปคอมเมนต์ที่ใต้คลิป stream ของเมื่อวานนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับใครที่ทายถูกผมจะให้พลุเป็นรางวัล 15 อันนะครับตอนนี้พลุราคาอยู่ที่ประมาณชิ้นละ 3 บาทนะครับ 2.5 ถึง 3 บาทต่ำๆเห็นแค่ 2 บาทนะครับถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเท่าไหร่ก็ลองนำไปคูณเอานะครับผมก็แจกให้ 15 อันสำหรับผู้ที่ตอบถูกนะครับหรือว่าใกล้เคียงมากที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปลงอีเวนต์กันต่อแล้วนะครับเราจะไปลุยกันต่อเลยจนกว่าจะถึงเวลาอัปโหลดคลิปนะครับเรามารอลุ้นกันว่าจะได้กี่อันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน raid เลยแล้วกันนะครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในอีเวนต์ raid กันแล้วนะครับหรือว่า raid เก็บพลุนั่นเองนะครับผมมาถึงอันดับแรกก็ลงเหมือนที่เราเคยสอนกันไว้เลยนะครับ Speed Wagon วางตรงไหนก็ได้ 1 ตัวนะครับผมแล้วก็เปิดคูณ3 Full Auto Skip ได้เลยนะครับอ้าวทำไมผมปิด trade ไม่ได้ผมเปิด trade ไว้เมื่อวานนะครับวันนี้เลยยังไม่ได้ปิดเลยโอเคเดี๋ยวเราก็มาเจอกันสักประมาณ wave ที่ลงทันจิโร่เลยแล้วกันนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหนานมากเลยนะครับเพราะว่าช่วงแรกนี่ไม่มีอะไรอยู่แล้วนอกจากอัพเงินนะครับอัพเงินไปยาวๆเลยนะครับในช่วงต้นเกมตอนแรกว่าจะตัดภาพตอนนี้ตัดไม่ได้แล้วนะครับ unit ออกมาพอดีนะครับกดอัพไปเลยนะครับผมในช่วง wave ที่ 2 ก่อนขึ้น wave ที่ 3 เราต้องโฟกัสดีๆนะครับต้องกดอัพให้ทันนะครับผมแล้วก็เซตทันจิโร่ไว้ 1 ตัวนะครับหลังจากนั้นก็กลับมาอัพเงินเหมือนเดิมนะครับผม เงินเนี่ยเราจะอัพถึงแค่ขั้นที่จะเป็น1.13 นะครับแล้วก็พอนะครับเราจะมาวางไอจังต่อนะครับเสร็จแล้วก็อัพไอจังรัวๆไปเปิด buff นะครับแล้วก็เล็งสักประมาณหินก้อนนี้นะครับเกือบสุดหินฝั่งซ้ายเซตทันจิโร่ไว้ 1 ตัวนะครับแล้วก็กลับมาเล่นด้านหน้าต่อได้เลยนะครับผมทีนี้เราก็จะมารออัพเงินที่ Speed Wagon ขึ้นไป 1 ขั้นนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก่อนขึ้น wave ที่5นะครับแล้วก็จะกลับมาอัพเงินที่ทันจิโร่ไอจัง Speed Wagon step เดิมเลยนะครับอัพวนแบบนี้นะครับผม แล้วเราก็คอยสังเกตนะครับว่าเงินพอไหมถ้าไม่พอก็อัพทันจิโร่ไอจัง Speed Wagon นะครับแต่ wave ที่ 6 นะครับผมจะอัพเป็นไอจัง 2 ครั้งนะครับเพื่อให้ wave ถัดไปเนี่ย buff ไอจังเป็นแบบ250%นะครับ ประมาณนี้นะครับเงินที่เหลือเนี่ยมาลงที่ Speed Wagon ไว้เลยนะครับแล้วก็มา set Cooler ไว้บริเวณมุมหินก้อนนี้นะครับ1ตัวนะครับผมเพื่อที่จะทำการเคลียร์แอร์ชุดแรกออกไปก่อนนะครับแล้วกดอัพที่ Cooler รัวๆมาเลยนะครับเพื่อให้เคลียร์แอร์ตัวนี้ออกไปนะครับ เราก็จะกดโคน เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็กลับมาอัพที่ Speed Wagon อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ปรับ cooler ตัวนี้นะครับให้เป็นไฟแอร์นะครับ เสร็จแล้วก็อัพเงินนะครับ อัพเงินสลับเลยนะครับ ทีนี้ Speed Wagon ไอจัง Speed Wagon ไอจัง Speed Wagon ไอจังไปเรื่อยๆนะครับ wave ที่ 9 อย่าลืมอัพทันจิโร่ขึ้นมา1ขั้นด้วยนะครับ แล้วก็เซต cooler เคลียร์แอร์ตัวนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวจะไปขายทิ้งนะครับ เราก็ขายทิ้งเลยนะครับ cooler วิ่งแล้วขายทันจิโร่ด้านหลังทิ้งเลยนะครับ แล้วก็อัพเงิน ประมาณนี้นะครับสำหรับช่วง 10 wave แรกนะครับ หลังจากนี้ก็จะเล่นง่ายแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามี cooler ค้ำหลังให้แล้วนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมี buff 250%กับทันจิโร่ที่เป็น3 sharp 4เรียบร้อยแล้วนะครับ damage อยู่ที่ 600K ตอนนี้ก็จะเล่นง่ายสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่มีอะไรมากนอกจากการอัพเงินวนไปวนมานะครับในช่วงหลังจาก wave 10 เป็นต้นไปนะครับ เราจะมายุ่งอีกทีในช่วงวัน wave ที่ 14 นะครับ แล้วก็ช่วงต้นเกมนะครับ ช่วงกลางเกมเนี่ยเราจะเล่นแบบค่อนข้างที่จะชิลสักนิดหนึ่งนะครับ wave 13 อัพทันจิโร่ก็ได้นะครับ ปรับโค้ดไว้นะครับแล้วก็รออัพเงินต่ออัพ Speed Wagon ไป อัพไอจังต่อนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการเซตไอเซนนะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนวิธีเซตสักนิดหนึ่งนะครับ ตามปกติแล้วเนี่ยผมจะเซตเป็น cooler 8 ตัวใช่ไหมรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเซตเป็นไอเซน8ตัวแทนนะครับอัพไอเซนขึ้นมากดย้อนอัพไอจังให้เต็มนะครับอัพไอเซนต่อให้ครบ 8 ตัวนะครับ เราจะใช้เป็น วิธีไอเซนแทน cooler บ้างนะครับ เปลี่ยนแนวบ้าง อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายยิ่งขึ้นอีกนะครับผม เพราะว่า unit ที่หลุดไปเนี่ยจะน้อยลงนะครับ กราฟไว้ประมาณนี้นะครับ หลังจากอัพเสร็จแล้วก็ให้คอยกดย้อนเอานะครับ ถ้าเกิดไม่อยากให้ unit หลุดไปไกลนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมอัพปลาหมึกน้อยนะครับ ให้ตันใน wave ที่ 17 หรือ 18 นะครับ ช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดไปตันไกลกว่านี้เนี่ยไอเซนเราจะอัพไม่ตันแล้วนะครับ แต่ตรงเนี้ยคือเราสามารถอัพปลาหมึก late ไปได้ถึง wave ที่ 18 เพราะว่าเราวางไอเซนไว้นะครับ เราสามารถปล่อยไอเซนเนี่ยเคลียร์ช่วงต้นเกมให้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขายไอเซนทิ้งช่วง wave 19 ตอนก่อนบอสออกก็ได้นะครับ เพื่อให้เรามีไอเซนที่สามารถโคลนได้เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้เราแค่วางไอเซนเนี่ยเคลียร์ unit ด้านหน้าให้ได้เยอะที่สุดก่อนนะครับ เพื่อไม่อยากให้มันไปกองอยู่ที่ด้านหลังนะครับ เพื่อให้จบได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมเจอระหว่างวันนะครับ ที่พยายามลงให้ครบ 24 ชั่วโมงอยู่นั่นเองนะครับผมวิธีนี้เนี่ยก็จะจบไวขึ้นกว่าเดิมมานิดนึงนะครับ นิดเดียวจริงๆนะ ถ้าเกิดใครไม่ถนัดวิธีนี้ใช้วิธีเดิมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับก็กดรับเงินมานะครับ ปรับมาใช้ที่ไอเซนนะครับเอ้ยเอาเงินมาใช้ที่ไอเซนนะครับ แล้วก็ clone unit ออกมานะครับ เนี่ยเห็นไหมข้างหลังเนี่ยมันจะโล่งเลยนะครับ unit เนี่ยจะไม่มีตกค้างนะครับตกค้างเนี่ยจะมีจำนวนที่น้อยมากๆ แล้วก็เลือดที่ตกค้างมาจะน้อยมากๆนะครับ เพราะว่าโดนไอเซนเนี่ยกดไปค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นไหมเนี่ยเลือดตกค้างมานิดเดียวเองนะครับ โดน cooler ตัวเดียวเนี่ยชนก็เกือบหมดแล้วนะครับผม เนี่ยตกค้างมา 2M หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ cooler ตัวเดียวก็สบายบือเลยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยบอสเดินไปนะครับ เราก็ชัยชนะของเราเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์พลุของเรานั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้จบอะไรยากมากมายนะครับสำหรับอีเวนต์พลุนะครับโซโล่ได้แบบสบายๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต timelapse ไว้ที่เดิมเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครรีบนะครับ ก็สามารถข้ามช่วงนี้ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราออกไปเจอกันด้านนอกได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะจบกี่วิขออนุญาต timelapse นะครับผม โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Event Raid นะครับผมเรามาลุ้นกันดีกว่าว่ากี่นาทีนะครับ โอ้ได้ 4 อันเลยนะ จบไปที่ 400 วินะครับผมก็ถือว่าไวกว่าเดิมมันนิดหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดใครลงดีๆเนี่ยก็จะไวกว่านี้ไปอีกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกด replay ลงรัวๆยาวๆไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาตัดภาพไปดูตอนจบกันดีกว่าว่าถึงเวลาที่เราพอแล้วเนี่ยจะได้ทั้งหมดกี่อันนะครับโอเคครับผมตอนนี้ก็เราลงกันมาถึงประมาณนึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ราวๆเกือบ4 โมงเย็นนะครับผมก็ใช้เวลาในการลงเนี่ยผ่านมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้เนี่ยผมลงไปได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมให้ทุกคนทายกันแล้วนะ ถ้าเกิดใครทายถูกหรือใกล้เคียงนะครับ ก็เดี๋ยวมารับรางวัลไปนะครับ15พลุนั่นเองนะครับผมโอเค พร้อมดูกันหรือยัง 1 2 3 ได้มาทั้งหมด 236 อันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า 236 อันเนี่ยผมลงแบบไม่ได้ติดต่อไม่ได้ต่อเนื่องกันตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้นะครับก็มีช่วงเวลาที่พักบ้างแล้วผมมาพักนานนะครับ พักเป็นชั่วโมง พักแบบชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยลงป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บผมก็พักนะครับ อันนี้คือแบบไม่ได้ลงจริงจังแบบอัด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 นะ อันนี้ก็คือลงแบบพักบ้างอะไรบ้างนะครับ ลงแบบหลวมๆนิดนึงนะครับ ก็ได้มาประมาณ 236 อันก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับสำหรับการลงอีเวนต์นะ ซึ่งหลังจากนี้ผมก็ยังไม่ได้หยุดลงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงต่อแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกทีเนี่ย น่าจะเป็นตอน stream นะครับว่าครบ 24 ชั่วโมงที่ผมลงเนี่ยก็คือถึง 7 โมงของวันพรุ่งนี้นะครับว่าผมเนี่ยจะได้เท่าไหร่ ตรงนี้ผมจะยังไม่เปิดจะยังไม่ใช้อะไรออกไปเลยนะครับ ก็จะเก็บไว้อย่างนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าวันพรุ่งนี้7โมงหรือว่าช่วงที่ stream อ่ะผมจะได้พลุทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แต่คนที่คอมเมนต์นะครับก็เอาเลขตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับว่าเท่าไหร่ก็เท่านั้นแจกเลยนะครับ15 อันนะครับผมถ้าเกิดใครทายใกล้เคียงก็ยินดีด้วยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามรับชมจนถึงตอนนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ถึง 20 ไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับคอมเมนต์แนะนำได้เลยนะครับว่าอยากให้ทำคลิปอะไร อยากให้มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเข้ามาในช่องสามารถพิมพ์พูดคุยแนะนำกันได้หมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ